สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามฮอยพ่อเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะ หากไปแล้วไปชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็สิพามาเก็บเห็ด เห็ดตีนแฮดเด้อจ้า นี่เด้อจ้า ดอกใหญ่ใหญ่เด้อจ้า นี่ น้องแก้มสิซูดอกเพิ่นให้เบิ่ง ใหญ่ขนาดใดเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า นี่เด้อจ้า มันสิบ่เหมือนกับเห็ดบ้านเฮาธรรมดา เพราะว่าเพิ่นดอกใหญ่ เบิ่งเด้อจ้ะ จริงๆ เพิ่นกะตอนนี้น้อยเพิ่นกะน้อยอยู่เด้อจ้ะ แต่หลังจากที่เพิ่นสิใหญ่จนสิเฒ่าแล้ว เพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะจ๊ะ นี่คือกะต่าของน้องแก้มสิมาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ ก็สิเริ่มใส่สองดอกเด้อจ้ะ นี่จ้ะคือเห็ดตีนแฮดบ้านน้องแก้มใหญ่ๆ เด้อจ้ะ บ่แม่นสิ 2 กิโลเลยวะนะ <laughs> หนักๆ เด้อจ้ะ น้องแก้มบ่ไหวแล้ว ขอวางก่อนเด้อจ้า หนักแฮงเด้อจ้ะ น้องแก้มว่าเบิดกะต่านี่ รวมกับตัวเศษนะสิ 2 กิโลครึ่งได้เด้อจ้ะ นี่ก็คือเห็ดตีนแฮดบ้านน้องแก้มเองเด้อจ้า น้องแก้มกะสิเก็บใส่ในกะต่าเบิดนี่ ลองสิเอาลองไปชั่งเบิ่ง ถ้ามันได้ 2 กิโล 5 ที่น้องแก้มคิดอีหลี บอกเลยว่าหนักแฮงเด้อจ้ะ น้องแก้มถืออะเหมือนกับแขนดอกสิลอยเลยเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวน้องแก้มกะสิพาเอาเห็ดตีนแฮดให้ปลาเด้อจ้า น้องแก้มสิพาเอามาเลี้ยงปลา นี่ก็คือน้องแก้มสิพาผู้ดีเด้อจ้า น้องแก้มละออนซอนเพิ่นแฮงเด้อจ้ะ นี่ดอกใหญ่ๆ น้องแก้ม ถ้าอันนี้อันเดียวนะสิประมาณ 2 ขีดเด้อจ้ะ ที่น้องแก้มเดาเอาเด้อจ้ะ กะสิเลี้ยงปลาเลย เดี๋ยวน้องแก้มสิพาเล่นระเบิดเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าปลาน้องแก้มกินเห็ดนำเด้อจ้ะ ให้เพิ่นเบิดกะต่าเลย เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็มากินเด้อจ้ะ นี่ตอนนี้น้องแก้มก็เลี้ยงปลาแล้วเด้อจ้ะ น้องแก้มเลี้ยงแค่เห็ดก็บ่ต้องเลี้ยงอาหารแล้วเด้อจ้ะ <laughs> เพราะว่าให้เพิ่นกินแต่เห็ด น้องแก้มว่าเพิ่นน่าสิอิ่มเบิดเลยจ้ะ เพราะว่าน้องแก้มเดาอะ 2 กิโล 5 แน่นอน หรือ 2 กิโลครึ่งนั่นเอง เพราะว่าน้องแก้มถืออะ น้องแก้มยังสิเอนไปอยู่ <laughs> เด้อจ้า น้องแก้มกะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องแก้มในมื้อนี้นะจ๊ะ ก็ขอบคุณจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องแก้มเพื่อเป็นกำลังใจน้องแก้มด้วยนะจ้า ขอบคุณจ้า